อ่ะนักศึกษาครับต่อเรื่องเลยนะครับ เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนกันก็คือ ส่วนเกินความปลอดภัยนะครับ ส่วนเกินความปลอดภัยเป็นยังไงนะครับ ส่วนเกินความปลอดภัยก็คือเป็นผลต่างที่เกิดจากการนำเอา ยอดขายโดยประมาณ มาลบกับยอดขายณจุดคุ้มทุน นะครับเขาเรียกว่าส่วนเกินความปลอดภัย นะ ฟังนี้แล้วอาจจะงงเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ตัวอย่างแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะมาดู ส่วนเกินความปลอดภัยมีสูตรอยู่ว่า ส่วนเกินความปลอดภัยนะครับ safety margin นะครับ ยอดขายโดยประมาณ ลบยอดขายณจุดคุ้มทุน หารด้วยยอดขายโดยประมาณ เดี๋ยวนักศึกษาจะได้เห็นครูจะอธิบายและจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่นหกขีดหกตัวอย่างที่หกขีดหกลองเปิดดู จากตัวอย่างหกขีดหนึ่งตั้งแต่เริ่มแรก ยอดขายจากประมาณการขายกำหนดไว้ในเดือนกุมภาพันธ์คือ หกหมื่น บาทนะครับ ขณะที่บริษัทมีจุดคุ้มทุนอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท สังเกตดูสิครับนะยอดขายโดยประมาณการกำหนดไว้ของเดือนกุมภาพันธ์จะขายได้ หกหมื่น อันนี้โดยประมาณ เสร็จขณะที่จุดคุ้มทุนเรามียอดขายอยู่ ห้าหมื่น ฉะนั้นส่วนเกินความปลอดภัยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เรามีส่วนในการหา ส่วนเกิน ความ ปลอดภัยเท่ากับเอายอดขายโดยประมาณ ยอดขายโดยประมาณคือ หกหมื่น ลบกับอะไรลูกนะครับ ยอดขายณจุดคุ้มทุนก็คือ ห้าหมื่น แล้วหารด้วยยอดขายโดยประมาณ หกหมื่น ปรากฏว่ากดเครื่องคิดเลขแล้วได้ออกมาคือ นะครับ ได้ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ออกมานะครับจะได้ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ออกมา เมื่อได้ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ออกมาแล้ว นี่คือส่วนเกินความปลอดภัย ทีนี้เราดูยังไงนะครับ ยอดขายจุดคุ้มทุนอยู่ที่ ห้าหมื่น โอเค ยอดขายตามจริงคือ หกหมื่น ถูกไหมครับ ฉะนั้นในช่วงนี้ยังเกิดกำไรอยู่ เขาเรียกว่าส่วนเกินความปลอดภัยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ผลต่าง หนึ่งหมื่น โอเค นะฉะนั้นส่วนเกินความปลอดภัยตรงนี้ หนึ่งหมื่น เราตีเป็นเปอร์เซ็นต์คือ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อันนี้เขาเรียกส่วนเกินความปลอดภัย ช่วงเนี้ย ช่วงหมื่นตรงเนี้ย ลดได้ สิบหก ตีหมื่นเนี้ยเป็น สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้ามต่ำกว่านี้แล้ว ถ้าต่ำกว่านี้ปุ๊บ มันจะตกไปอยู่ที่ ห้าหมื่น ใต้ ห้าหมื่น ก็จะเป็นขาดอะไรทันที ขาดทุนนะครับ ฉะนั้นส่วนเกินความปลอดภัยของเราจะอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ในช่วง หกหมื่น ถึง ห้าหมื่น นั่นเอง ผลต่างคือ หนึ่งหมื่น เขาเรียกว่าส่วนเกินความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเราจะสั่งนะครับแบบฝึกหัดกันนะทำข้ออะไรบ้างนะครับ ให้นักศึกษาไปทำแบบฝึกหัดข้อ อืม เดี๋ยวครับเดี๋ยวอาจารย์ดูก่อน ข้อหกขีดสอง หกขีดสาม นะครับหกขีดสองหกขีดสามเดี๋ยวรอเดี๋ยวลูก ทำหกขีดสองหกขีดสามหกขีดสี่ หกขีดห้า หกขีดหก หกขีดแปด และ หกขีดเก้า นะครับ หกขีดสองหกขีดสามหกขีดสี่ หกขีด สี่นะครับหกขีดห้า หกขีดหก แล้วก็ หกขีดแปด แล้วก็หกขีดเก้านะครับให้นักศึกษาทำมานะครับมาส่งครูเป็นการบ้าน อ่ะโอเคคำนักศึกษาทำแบบฝึกหัดนะครับหกขีดสองหกขีดสามหกขีดสี่หกขีดห้าหกขีดหกหกขีดแปดและหกขีดเก้านะครับลองทำดูฝึกตามสูตรที่ครูให้ไป นะครับลองทำดูนะ โอเคนะครับฉะนั้นแบบฝึกหัดในบทที่หกมีอยู่เท่านี้และเดี๋ยวครูจะปล่อยคลิปอาทิตย์หน้า เป็นเรื่องของข้อมูลการตัดสินใจซึ่งเราจะใช้สอบใน final บทนี้ก็ใช้สอบ final ด้วยนะลูกฉันไปดูมาด้วยบทนี้นะครับ final หัวข้อสอบไปแล้วหกสิบข้อใช้เวลาสอบสองชั่วโมงครึ่งนะครับฉะนั้นนักศึกษาลองทำดู เนี่ยบทนี้ไปอ่านดูแล้วซ้อมทำแบบฝึกหัดนะครับข้อสอบอยู่ในแบบฝึกหัดทั้งนั้นนะครับเตรียมตัวนะและเดี๋ยวคลิปหน้าครูจะสอนบทในเรื่องของการตัดสินใจนะครับโอเคครับนั้นอาทิตย์นี้จบที่บทที่หกแค่นี้นะครับส่วนเฉลย หกขีดสอง หกขีดสามเดี๋ยวครูจะปล่อยคลิปนะครับ ลงไปใน ไลน์กลุ่มนะครับเดี๋ยวครูจะถ่ายรูปแล้วปล่อยลงไปในไลน์กลุ่มนักศึกษา ลองฝึกทำก่อนทำอะไรไม่ได้เว้นข้ามไว้ และเดี๋ยวครูจะมีนะครับเฉลยลงไปในไลน์กลุ่มนักศึกษาก็ลองดูเปิดดูว่ามันตรงกับคำตอบที่เราทำไหม นะครับลองทำดูลูกนะครับโอเคครับโปรดติดตามตอนต่อไปวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับในบทที่หกโอเคครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับโอเคนะครับเรียบร้อยครับทุกคน